Futures นะครับคุณวรุตสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโสพลครับ
สวัสดีครับสัปดาห์ที่ผ่านมาดูทองคำก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรมากนะคุณวรุตครับ มันมีปัจจัยอะไรที่ส่งผลต่อราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วมองไปสัปดาห์หน้าประเมินสถานการณ์แนวโน้มยังไงบ้างครับคุณวรุตครับ
สิ่งที่นักลงทุนจับตาในช่วงนี้นะครับสำหรับตลาดทองคำก็คือการลดวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเราเรียกกันว่าวงเงิน QE ของธนาคารกลางสหรัฐลงนะครับ
ครับ
สัปดาห์หน้าครับมีสิ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญก็คือการประชุมที่แจ็คสันโฮ
อืม
ที่รัฐไวโอมิงนะครับในวันที่ 26 ถึง 28 สิงหา นักลงทุนคาดการณ์ครับว่าจะมีการถอนหรือว่าปรับลดวงเงิน QE โดยประธานเฟดคุณเจอโรม พาวเวลจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ
ให้กับบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆที่เข้าร่วมประชุมรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินของเฟดครับ
อืม ครับ
แต่เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 มีสถานการณ์ที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับมีธนาคารกลางอังกฤษและก็ธนาคารกลางยุโรปไม่ได้เข้าร่วมประชุมในการประชุมครั้งนี้ด้วยครับ
ครับ
แล้วก็มีการคาดการณ์ว่ารูปแบบของการประชุมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากการประชุมของปีที่ผ่านมาในหลายๆปีนะครับ
อืม
ก็อาจจะเป็นลักษณะของการพูดคุยหรือว่าเป็นลักษณะของการแสดงมุมมองต่อนโยบายการเงินไม่ได้มีการออกมา discuss หรือมีการประชุมต่อการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
หลายคนก็เลยประเมินหรือคาดการณ์ครับว่าในการประชุมครั้งนี้คุณเจอโรม พาวเวลอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจ ประกาศการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของเฟดก็ได้
อื ม
ซึ่งก็นักลงทุนในตลาดทองคำก็เหมือนมีหวังครับว่า QE ก็อาจจะยังไม่ได้ลดลงนะ
เออเออ
ก็เลยเหมือนรอดูสถานการณ์ดีกว่าครับในช่วงนี้
อ่า เพราะฉะนั้นราคาทองคำสัปดาห์หน้าก่อนที่จะถึงวันที่ประชุมจริงๆเนี่ย ก็น่าจะนิ่งๆรอความชัดเจนอย่างนั้นครับคุณวรุตครับ
คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบครับถึงแม้ว่าจะขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ก็อาจจะขึ้นได้ไม่ไกลนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าไม่ได้มีปัจจัยบวกใหม่ๆเข้ามามากพอครับเรามองว่านักลงทุนน่าจะเลือกที่จะทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงมากกว่าเพราะว่าส่วนหนึ่งเราเห็นการที่ราคาทองคำเนี่ยตอบรับในเชิงลบต่อการที่เฟดเองจะมีการถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกไปนะครับ
อืม อืม ครับ
ราคาเคยลงไปที่บริเวณ 1,680 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อืม
แต่พอ ความกังวลในลักษณะดังกล่าวเริ่มคลี่คลายครับราคาก็ rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาก็อยู่ใกล้ๆกับบริเวณ
อืม
1,800 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับก็ถือว่าดีดตัวแล้วก็ขยับขึ้นมาเนี่ยประมาณ
อืม
100 ถึง 120 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทีเดียวครับ
อืม ครับ
ก็ถือว่าขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วครับ
ครับ ทีนี้ผมพูดคุยกับนักวิเคราะห์ในเชิงตลาดหุ้นเนี่ยประเมินกันว่าเขาเปรียบเทียบกับตอนที่ ลด QE คราวก่อนตอนที่สมัยคุณเบนเบอร์นันเก้เนี่ยตอนนั้นตลาดหุ้นลงเยอะมากลงแรงมากเขาประเมินกันว่าครั้งนี้ตลาดหุ้นถึงแม้ว่าจะลด QE จริงๆก็คงลงไม่หนักเท่ากับครั้งนั้น ทองคำจะเป็นลักษณะเดียวกันไหมครับหรือประเมินว่าถ้าลดจริงๆในการประชุมครั้งนี้ประกาศเลยเนี่ย ผลที่เกิดขึ้นมันจะหนักหนาแค่ไหนสำหรับทองคำครับคุณวรุษ
ครับ สำหรับตัวทองคำนะครับต้องบอกว่าในรอบของคุณเบน เบอร์นันเก้ที่มีการปรับลดในส่วนของตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกไปนะครับ
ครับ
ทองคำก็ไม่ได้ลงเลยหลังจากเฟดเนี่ยมีการประกาศนะครับทองคำมีการปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงมาจากยอดนะครับแกว่งตัวแล้วก็เคลื่อนไหวทรงตัวอยู่ในระดับสูงถึง2ปีครับ
อ่า ครับ
ก่อนที่จะมี panic sell หรือว่ามีการทิ้งตัวลงมาแรงๆในปี 2013 ดังนั้นเนี่ย
อืม
เราก็ยังมองครับว่าถึงแม้ว่าเฟดเองจะมีการปรับลดในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทองคำถ้าดูจากพฤติกรรมการเคลื่อนไหวก็ไม่น่าจะมีลักษณะของการทิ้งตัวแล้วก็มีการอ่อนตัวลงมาค่อนข้างมากหรือเป็นลักษณะของการ
อืม
panic sell ลงมาแรงๆนะครับ
ครับ
นอกจากนี้ครับการถอนในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งเรามองว่าเป็นมาตรการกระตุ้นทางการเงินนะครับก็คือการใช้นโยบายดอกเบี้ยต่ำ
อืม
การเติมเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจโดย QE เรายังมองว่าณปัจจุบันเนี่ยคุณโจไบเดนมีในส่วนของมาตรการทางการคลังนะครับที่จะคอยเติมเงินแล้วก็อัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจอีกก้อนหนึ่ง
ครับ อืม
ดังนั้นแม้ว่าเงินในระบบเศรษฐกิจจากมาตรการการเงินจะถูกถอนหรือถูกดึงออกแต่ก็ยังมีเม็ดเงินบางส่วนครับจากมาตรการทางการคลังในการลงทุนทางด้านโครงสร้างพื้นฐานนะครับเข้ามาอัดฉีดเข้ามาหล่อเลี้ยงหรือเข้ามาพยุงเศรษฐกิจในฝั่งของสหรัฐหรือเข้ามาเติมในระบบเศรษฐกิจนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าเม็ดเงินที่จะไหลออกหรือจะหายไปจากตลาดทองคำก็อาจจะไม่ได้เยอะเช่นเดียวกันครับ
อืม
นอกจากนี้ยังมีปัจจัยบวกเพิ่มปัจจัยบวกอีกหลายปัจจัยนะครับที่ต้องจับตาดู
<laughs>
ครับ อย่างเช่นสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศครับคุณโสพล
อืม
เราจะเห็นว่าสหรัฐกับจีนเองมีประเด็นความขัดแย้ง กันในลักษณะของการทำสงครามการค้ามาในระดับหนึ่งนะครับ
ครับครับ
สถานการณ์ความตึงเครียดมีสัญญาณของการขยายวงกว้างแล้วก็มีการชัดเจนมากขึ้นหลังจากคุณโจไบเดนเข้ามาเป็นประธานาธิบดีครับในวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับรองประธานาธิบดีสหรัฐคุณคาเมราแฮร์ริสจะมีการเดินทางเยือนสิงคโปร์ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางทางการเงิน
อืม อืม
ของภูมิภาคอาเซียนเลยนะครับ
ครับ
คุณคาเมราแฮร์ริสเนี่ยเป็นตัวแทนของสหรัฐเพื่อเข้ามาเจรจาแล้วก็หาพันธมิตรในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลังจากจีนเองเนี่ยมีการขยายแล้วก็แผ่อำนาจอิทธิพลในโซนดังกล่าวนะครับ
อืม มาถ่วงดุลไว้ก่อนเนี่ยว่างั้นเถอะ
นอกจาก ใช่ครับ
เออเออ
ก็อาจจะมาคานอำนาจกันหรือว่าหาพันธมิตรแล้วก็มีลักษณะของการตกลงแล้วก็มีลักษณะของการพยายามที่จะลดอำนาจของจีนนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่ชัดเจนมากหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ ในโซนของทางฝั่งสหรัฐเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมก็เดินทางมาเยือนทั้งสิงคโปร์เวียดนามฟิลิปปินส์แล้วก็มีการประชุมออนไลน์กับ10ชาติสมาชิกของอาเซียนนะครับ
ครับ
ซึ่งเรามองว่าปัจจัยดังกล่าวยังหนุนทองคำครับ
อืม
นอกจากนี้ประเด็นความตึงเครียดระหว่างสหรัฐ กับกลุ่มตาลีบันนะครับที่มีการยึดครองอัฟกานิสถานถือว่าเป็นปัจจัยใหม่ที่กลับเข้ามาหนุนทองคำครับ
ครับ
เพราะว่านอกจากกลุ่มตาลีบันที่ยึดอัฟกันได้อาวุธยุทโธปกรณ์ทางการทหารที่มีเทคโนโลยีสูงๆของสหรัฐไปแล้วนะครับสิ่งที่เขาได้ไปก็คือแร่หายาก
อืม อืม
ณปัจจุบันเนี่ยแร่ลิเธียมในอัฟกันไม่มีใครเคยขุดขึ้นมาใช้ประโยชน์เลยครับ
อืม
แต่ว่าตาลีบันสามารถครอบครองอัฟกานิสถานได้แล้วก็ครอบครองแหล่งแร่ลิเธียมซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมูลค่าเพิ่มขึ้นมากๆตามความต้องการแบตเตอรี่
อืม
รถยนต์ไฟฟ้าและก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็พลังงานสะอาดรวมทั้งลิเธียมเนี่ยเป็นส่วนประกอบในการ ใช้ในส่วนของระบบปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ค่อนข้างมากนะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยหลายฝ่ายกังวลครับว่า ศักยภาพของกลุ่มตาลีบันเนี่ยน่า จะมีศักยภาพเพิ่มขึ้นครับแล้วก็น่าจะมีฐานกำลังมีเงินทุนสำหรับการก่อการร้ายเนี่ยที่มี
อืม เยอะขึ้นกว่าเดิมอีก
ใช่ครับก็
เออ
ดูแล้วก็มีความเสี่ยงในการก่อวินาศกรรมก่อการร้ายมากขึ้น
อืมอืม
ความเสี่ยงในลักษณะดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยใหม่ที่กลับเข้ามากระตุ้นและก็หนุนทองคำในช่วงนี้ครับ
ถ้าอย่างนั้นด้วยปัจจัยที่เราคุณวรุตเกริ่นมาเนี่ย สัปดาห์หน้าถ้าเรามองเฉพาะสัปดาห์หน้าเนี่ยนักลงทุนควรจะวาง position ของตัวเองยังไงในการลงทุนทองคำครับ
ครับ ในระยะสั้นนะครับเรายังแนะนำว่าเป็นลักษณะของการเล่นสั้นในกรอบครับ
อืม
เพราะว่าไฮไลท์หรือปัจจัยสำคัญจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่การประชุมที่แจ็คสันโฮในช่วงปลายสัปดาห์นะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าจะมีปัจจัยบวกที่หนุนทองคำในช่วงต้นสัปดาห์อย่างเช่นการเดินทางเยือนของคุณคาเมราแฮร์ริส
อืมอืม
การประชุมกลุ่ม G7 ในส่วนของ การหารือกันของประเด็นของกลุ่มตาลีบันนะครับในช่วงต้นสัปดาห์
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าถ้าต้นสัปดาห์ราคาทรงตัวหรือรักษาระดับเหนือโซนแนวรับ 1,768 1,751 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับยังสามารถเข้าซื้อเล่นสั้นหวังทำกำไรจากการ
อืม
rebound และการฟื้นตัวขึ้นของราคาได้ครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าราคาขยับหรือปรับตัวขึ้นไปจุดสังเกตคือ 1,796 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์นี้ที่เกิดขึ้นในวันอังคารครับ
ครับ
ถ้าไม่ผ่านแบ่งขายออกมาก่อนลดความเสี่ยงแต่ถ้าผ่านได้ครับมีลุ้นที่ราคาทองคำจะทดสอบแนวต้านสำคัญบริเวณ
อืม อืม
1,814 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อืมอืม
ระดับดังกล่าวเนี่ยถ้าไม่ผ่านจริงๆเราแนะนำแบ่งทองคำออกขายเยอะหน่อยแล้วกลับมาถือเงินสดเพราะว่า
อืม
ถ้า เกิด ผลการประชุมที่แจ็คสันโฮ
อืมอืม
คุณเจอโรมพาวเวลประกาศ ปรับลดวงเงิน QE ลงจริงเนี่ย
ครับ
ทองคำก็อาจจะมีโอกาสปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมาหากรอบด้านล่างในโซน 1,750 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เหมือนกัน
อืมครับ
ดังนั้นก็ให้เป็นลักษณะของการลงทุนตามกรอบแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้
อืม
แล้วก็อาศัยข่าวแล้วก็ปัจจัยพื้นฐานเป็นตัวขับเคลื่อนในแต่ละวันไปครับ
ครับต้องตามข่าวแล้วก็ต้องเร็วนะแต่การลงทุนในช่วงนี้ไม่งั้นสถานการณ์มันเปลี่ยนค่อนข้างเร็วมากคุณวรุตถ้าเป็นคนที่อยากลงทุนทองคำแบบไม่ได้ซื้อมาขายไปหรือไม่ได้ทำกำไรในระยะสั้นๆ ช่วงนี้ใช่ช่วงเวลาที่ควรจะค่อยๆเข้าไปทยอยสะสมไหมหรือว่าควรจะยังรอก่อนครับ
ถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับ
ครับ
ตอนนี้เองสามารถรอได้ครับเพราะว่าเรายังมองว่ายังมีปัจจัย
อืม
เกี่ยวกับการปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของเฟดนะครับ
ครับ
ที่จะยังคงเป็นปัจจัยกดดันทำให้ทองคำไม่สามารถขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปได้ไกลอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าดูแนวโน้มและโมเมนตัมของตัวราคาทองคำถ้าวัดเป็นรายเดือนนะครับราคาทองคำเนี่ย เราเริ่มเห็นการแกว่งตัวในลักษณะของการลดระดับสูงสุดในรายเดือนลงมานะครับก็อาจจะมีจังหวะที่ราคาอ่อนตัวและย่อตัวลงมาพักฐานหรือสะสมกำลังแถวแนวรับด้านล่างได้เหมือนกันนะครับ
ครับครับ
สำหรับลูกค้าที่เป็นในส่วนของกลุ่มลูกค้าที่เป็นทองคำแท่งหรือเป็นทองคำแท่ง 96.5 ที่เป็นลักษณะของการลงทุนระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับเรายังมองว่าในส่วนของโซนที่จะเข้าเก็บหรือเข้าถือครองทองคำเนี่ย อาจจะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณ 1,751 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อืม
ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของเดือนมิถุนายนนะครับ
ครับ
ถ้าไม่หลุดระดับดังกล่าวสามารถทยอยเก็บหรือสะสมทองคำบางส่วนคิดเป็นราคาทองคำแท่ง 96.5 ก็ประมาณ 27,650 บาทต่อบาททองคำครับ
ครับครับ
ก็อาจจะใช้จุดดังกล่าวในการเข้าเก็บหรือซื้อเพิ่ม เข้าไปในพอร์ตบางส่วนก็ได้ครับ
อืมครับผมขอบคุณมากๆเลยครับคุณวรุตครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณวรุตรุ่งขำนะครับจาก YLG Bullion and Futures